สวัสดีค่ะทุกคน ช่องอัมพร Iceland Channel นะคะ วันนี้ อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนฝนตกค่ะ เราจะมาพูดคุย เรื่องที่เรามีอุบัติเหตุนะคะ เราอุบัติเหตุแขน โดนเย็บนะคะโดนผ่าตัดตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ ตอนนี้ก็ ยังไม่หายดีนะคะ ต้องไปหาหมอ กายภาพ บำบัด ในวันที่ 8 อาทิตย์หน้านะคะ ไปหาหมอบำบัด แขนยังไม่หายนะคะแขน ดูค่ะ บำบัดให้มันปกติ แขนไม่หาย ลมหิมะนะคะลมหิมะ ในเดือนกุมภาค่ะ ต้องทำ การ มัดมือนะคะออกกำลังกาย นวดแขน เป็นมา5 เดือนแล้วนะคะ หรือ4 เดือนไม่ใช่ก็โทษทีค่ะ4 เดือน แขนยังไม่ปกตินะคะ เราต้องไปหาหมอวันที่8นะคะ แขน ทำงานยังไม่ได้ ออกกำลังกาย มีลูกบอลนะคะ ไว้กำ ช่วยออกกำลังกายแขนค่ะ กำลูกบอลนะคะกำลูกบอล ให้แขน ช่วย ในการขยายกล้ามเนื้อ ขายกล้ามเนื้อให้มันอยู่ได้ปกตินะคะ แขนเดียงแขนเดียงแขนเย็บ ยังไม่หายค่ะดูรอยเย็บนะคะ ยาวมากเลยค่ะ มือซ้ายเรากำได้ดี แต่มือขวายังกำไม่ได้ มือขามือทำงานด้วยนะเนี่ย ยังทำงานไม่ได้เลย กำลูกบอล ช่วยออกกำลังกาย นั่ง บรรยาย ตัวเองที่โดน เกิดอุบัติเหตุ ล้ม ลื่นสโนว์นะคะลื่นหิมะตั้งแต่เดือนกุมภาวันที่5 กุมภานะคะ แขนยังไม่หายดีเลยค่ะ ต้องไปบำบัดแขน ทุก2 อาทิตย์ ตอนนี้ก็ เขายังชั่วแต่ยังไม่ดีขึ้นยังไม่ปกตินะคะต้องไปหาหมอวันที่8กายบำบัด นะคะ เล่าประวัติของตัวเองนิดหน่อย เกิดอุบัติเหตุ ล้มหิมะ ลื่นล้มนะคะ เพื่อนๆชาวไทย Iceland ที่อยู่ Iceland นะคะ ต้องระวังนะคะถ้าคนอายุมากแล้วจะลำบากมากนะคะ ถ้าล้มแล้ว อันตรายมากเลยนะหิมะ เราก็ บรรยายแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพรด้วยนะคะอัมพร Iceland Channel ค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ